การให้การศึกษาที่ดีนั้นเป็นงานที่ละเอียดลึกซึ้งมาก จำเป็นต้องใช้ความรอบรู้อันกว้างขวาง ใช้ความสุขุมรอบคอบ ประกอบด้วยความตั้งใจ และความเพียรพยายามอย่างแรงกล้า จึงจะทำได้สำเร็จ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติเขต 4 เป็นองค์กรหลักในการส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสู่สากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายในปี 2558 นับตั้งแต่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ประกาศใช้ ได้ให้สิทธิ์ของพ่อแม่ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นทางเลือกของครอบครัวชายภาวิทย์ไกลเสม ปัจจุบันกำลังศึกษาหลักสูตรบ้านเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครอบครัวเบญจลักษ์ จัดการศึกษาโดยนายครูทรหนูทอง เริ่มจัดการศึกษาโดยครอบครัวตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 แก่เด็กชายปวริศหนูทอง จัดการศึกษาแบบ Corporate Education บูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน บ้านเรียนกับผู้เรียนในระบบโรงเรียนเขต 4 มีผลสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจร่วมกันดังนี้ ผู้รับผิดชอบโครงการบ้านเรียน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานครอบครัวไกลเสม เด็กหญิงพุทธิตาไกลเสม และเด็กชายภาวิทย์ไกลเสม ได้รับการคัดเลือก และบรรจุเป็นผู้สื่อข่าวเด็ก ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 Family ในรายการ Good Morning Family News